ซื้อซี้นมาหนึ่งพันบาทพี่น้องนี่หนึ่งพันบาทไทยเลยนะจ๊ะ
เออนั่นแหละเขาได้ง่ายเฮ็ดโล
หลังจากเอาซี้นมาพันหนึ่งเนาะแล้วเราก็สิมาปั่นซี้นกันอยู่เถียงสวรรค์ สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีตอนสวยพี่น้องจ้า
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ปันซีน
ตอนนี้บ่าวแป๊บ
เป็นฮอดบุญฮอดภาษาแล้ว
บ่าวแป๊บกับพ่อสวรรค์กำลังปั่นซี้นกันเนาะ เอามาพันหนึ่งก็เลยแบ่งกันคนละห้าร้อย
แม่นพี่น้อง
บุญห่อข้าวสากเขาเจ้าก็เลยเนาะคั่วซี้น ก็เลยเอา
เลี้ยงเฮือนหลังได้กับพักซีนเบิ่งปังปัง
ทั้งผักซี้นหรือเฮ็ดเหล้าวะ
ผักชี
ต้นพักซีนนะ
พูดละพันนี่ถือว่าหลายอยู่บ่วะนี่
ลาย
หลายแล้ว
หลายได้
ธรรมดาอยู่พี่น้อง
พันผู้หนึ่งเอาพันเดียวโหลดแห้งกะติ
ว้ายนั่นแหละ
คันพันเดียวนะได้เต็มกระโตกเลย
คอยได้พันผู้หนึ่งแล้วมันบ่ได้มันบ่พอกันพี่น้อง
มันหลายคน
อืม ตะกี้ว่าจะเอาผู้เดียวแล้ว
แต่กี้ว่าอยากเอาคนเดียวเฮ็ดซี้นหลอดจนฮอดเกี่ยวข้าวเลยเนาะ
เกี่ยว แม่นแหละ
แต่ว่าซี้นมันบ่คู่กัน
แม่นก็เลยเพิ่นบ่ได้
เพราะว่าเราไปซื้ออยู่ตลาดก็ มันโลละเท่าใดวะเดี๋ยวนี้นะ
มันกันเนื้อง่วงกับบริแพง เขาซื้อแต่เก้านะตัวแสน
แสนสิบ
แสนสิบพัน
แสนหนึ่งก็เดี๋ยวนี้นะร้อยแปดสิบ แต่ว่าซี้นราคาซี้นอาจสิขึ้นแล้วบ่จัก แต่ว่าซี้นงัวอยู่ไอ้เราไปซื้ออยู่ตลาดมันซี้นงัวอิหยังเราก็บ่รู้เดะ ลางเทื่อมันเป็นงัวตายห่าหรือว่างัวอิหยังเนาะ ซี้นมันก็สิบ่ได้งาม บางเทื่อก็สิเป็นงัวเฒ่าแบบซี้เดะ แต่ว่าอันนี้นะซี้นงามอยู่พี่น้อง ปั่นให้มันครึ่งๆเด้อเฮ้ย
ถ้าเลือกโลดนะ
เทื่อตัวตาตัวสั้นตัวยาวเด้ <laughs> จับตาดูมันให้ดีนะพี่น้อง
จับโลดก็เชื่อ
หรือว่าตับมึงพ่อตามันปาดแล้ว
ก็สิให้เลือกก่อนอยู่แล้วพ่อจะเป็นคนปาดตับนะ
เรียบร้อย
แม่นบ่แม่นตัวกินเบิดครึ่งหนึ่งแล้วบ่เฮ้ย
โอ้ย
ขอยังบ่กินได้ตับดิบ
ก่อนจะเคยกินตับดิบ
<laughs>
กินบ่ลง
เฮ็ดเธอ
ซีนมันกินได้อยู่
เนาะมันกินยากกินตับดิบ
บ่แป๊บเราไปเผาบ่อนเขาครัวพู้นเด้อพี่น้อง
มันเฮ็ด มันเฮ็ดมันเฮ็ดอะไรอยู่ในคอนี่เป็นอะไร
เขาก็ไปเอามาน้ำกันนี่แหละ
เนี่ย เราไปซ่อมรอมบ่อนเขาครัวมาแล้วชาวพันธุ์คิดว่าตับอาจสิยังครึ่งเดียว
ยังหลายอยู่
อืมบ่ได้บ่กินเด้อ
<laughs> แม่นบ่
กินแต่ของปิ้ง
กินแต่ปิ้งมัน
ตะกี้ว่าจะโทรให้โทรลงว่าเอาเขาลง ไปกินอยู่
ลงบ่ได้ห่อขนมให้อีแม่หั้นก็แล้ว
แล้วยังบ่มันมันคือต้องเนี้ยก็บ่ได้โทร
งามบุญแล้วกันนั่นนี่แหละ
ปิ้งแล้วก็เฮ็ดแจ่วพี่ไอ้ลุ่มนะจึงมันคัก
เอ้ย แถวเสือร้องไห้อันไปไสเบิดซะบ่
โอ้ยอย่าไปถาม
มันเบิดบ่
มันยากนั่นนะ
<laughs>
อยากกินบ่ได้
อยากปิ้งเฮ้ย
หัวขาลายบ่ได้ ปิ้งขาลายไปโคตรมาก็เจอพี่อ่ะ
จักตัวใดซ้ำกัน
พอ
ได้ดอก
เออเอาแล้วโอ้ย
แนมให้
เอา
ที่เป็นทำได้ชั่วหนึ่งก็ได้นะบุกตอนนั้นเราคือมีแต่คนกันเอง
มันมีอยู่นะ
ห้าร้อยนะกระดูกกระเดี่ยวยังอยู่ในกระตาเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งเดี๋ยวปั่นสินแล้วก่อนนี่
เออ
มันก็บ่ได้น้อยๆเออบักหลายหนึ่ง
เฮ้ย ลายอย่างไร
เอา
ตะกี้นะจำนี่ สี่พัน
อ่า
เอาที่ไหนเนาะ
เออแต่เก้า
มันมันแล้วแต่งัว
เออทำนี่
มันแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเขาเฮ็ดราคาแพงบ่หั้นนะพ่อ
เอออันนี้มันก็ธรรมดา
สมมุติว่างัวน้อยๆเฮ็ดหมื่นหนึ่งแบบนี้เออก็ได้น้อยเนาะ
เอาเอา น่าชีว่าบ่ทอกัน
อืม
เพราะฉะนั้นจะเป็นคนเลือก
ฉันมีหลักฐานนะ
จะแนม จะแนมไว้ดีๆโลด
<laughs> น่ะลืมเนมว่ะ
จากนั้นปัจจุบันมันบ่ทอกันแล้วนะ คันปั่นกันคนเครื่องนั่นนี่มันบ่ยากพี่น้อง
บ้านบอกนะบ้าน
จัก
นี่คาลายมันคนละอันโลด
เออ เออ สินมันดกอยู่ได้เนาะ
คันเอาคนละอันนั้นมันยาก
อืมนั่นก็ตัดจวดโลด
มันก็มีตัวซ้ำกันไปเยอะ เบิดมีบ่
บ่มีแล้ว มื้อนี้กินซี้นจ้างดไปหาเห็ด
เบิดงวดเฮ็ดแล้ว ยังออกอยู่บ่
ไปหอบค่ำเมื่อวานนี้กับสาวแสง
ยังมีผู้ได้ใช่บ่
มันก็ มีอยู่แต่ก็สิบานมันก็มีตัวออกนำหลังอยู่ เอฟ ซี ก็เลยว่าคือบ่ออกได้ออกดีแต่เฮ็ดบ้านเจ้าออกปีละจักเทื่อถ้าฝนดีก็คือออกเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ปีละหลายเทื่ออยู่
เอาไปเฮ็ดหยังปอดไปต้ม
เออ เธอไม่เอาให้เฮาก็ได้นะ
ไม่
<laughs> เฮาเป็นคนที่ว่ามักกินตับกินไตกินเครื่องใน <laughs> กินปอด
ไม่เป็นปอบหรือว่าซะ
บ่เป็นกะหังแล้ว
ก็ทุกคนละหาร้อยสมควรดีอ่ะ
เนาะ
เออบ่ได้น้อยเลย
ใครมาได้พันหนึ่งหมดให้มันเลื่อนหมูวะ
อืม
ไม่ว่ามันสิบได้กิน
ตะกี้เฮาเลยบอกว่าเอาพันหนึ่งเด้อว่ะพอดีมาแบ่งกับเบาแป๊บ ตะกี้ว่าอยากได้ผู้ละพันผู้ใดนี่ป๊าด
คนละพันน่ะมันบ่พออีหลี
เอามาออนมากับพันหนึ่งเนาะ
เอ้ยเขาสลอยกับคนละพันเลย
เยี่ยม เวลากินซี้นเนาะอยากกินแซ่บแต่ว่าขึ้นอยู่กับคนมัก สำหรับสาววันนี่ต้องแบบว่าอันปิ้งร้อนร้อนเอาออกมาจากเตาแล้วคือซอยเลยต้องเอาเคียงไปไว้อยู่ข้างเตา
เจียวคมๆ
ฮึแต่ว่าเราบ่กินแจ่วขมแหม <laughs> เราบ่มักแจ่วเพี้ย
คันเฮ็ดหลอดจ้ะ
เห็ดหลอดกินยำเกี๊ยวเขาแซ่บ
หลาย
แต่ว่าเฮ็ดซี้นหลอดนี่มันกินได้โดนเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งซี้นหลอดงัวน่ะมันแซ่บ
แซ่บ แซ่บเนอะ หอม
อืม หรือว่าเฮ็ดเฝอข้าวเปียกเนื้องัวก็แซ่บพี่น้อง
นัวเลย
เด้เส้นข้าวเปียกยังอยู่พอเฮ็ดบ่
เห็ดแล้วจังมือจังเห็ด
กำลังปั่นพี่น้องแหนมซอยสวรรค์เฮาสิเลือกพูดได้ดี กำลังแหน่อยู่ในขณะนี้
แน่มึงเด้อ สั่งกะติดกิโลเอา
เนาะเออนี่ซิงก็มีเฮ้ย <laughs> เออฉันมีฉันมีตาชั่งนะเว้ย
มันบ่จักยาก
แต่ปั่นเฮ็ดกับปลาลีมื้อน่ะยังติดใส่ซิงเอา
เฮ็ดจะซิ่งโลด เป็นหวัดดูแก้ฝนเลย
บ่มีภูมิต้านทาน ต้องกินวิตามินซีเยอะๆ
มื้อนี้ เบิดบ้านพี่น้องลมงวน
เนาะ
กินซีนเบิดทุกคน
กิน กินซี้นเบิดบ้าน
หอดยามมันเลยพี่น้อง
งานหลังได้บ่ซีนนี่ว่าอยากโพดอยู่
อืมหอดยามมันเลย พอได้ใส่ห่อข้าวห่อน้ำใส่ผ้าขาวผ้าน้ำ
แม่น
แนวมันเลย
ถ้าจะกินหลายก็ไปบวช
อืม
บวชสิได้กินพอปานใด
กินแต่ยามนี้แหละ
อืม
บวชน่ะได้กินน้อยเดียวหนึ่งตั้งแต่ตอนเพลกับตอนเช้าเท่านะกายสิบสองโมงไปก็บ่ได้กินแล้ว
น้ำพลมันลุงลุงคืมเราแล้วของเจ้านะ
เออ
อันนี้กระดูกต้องเก็บมาแต่กระตาเทแล้วล่ะ
บ่ทงเลือดที่แตก
โอ้
ปาดมันบ่ได้น้อยเด้นี่
เนาะได้บักหลายหนึ่ง
ห้าร้อยก็บักหลาย
หาเสื้อบุได้ยังบ่
อืม
จะเสียพันหนึ่งที่มานั่งซอยสิหลอดอยู่ จนเที่ยงผมไปจักเลย
อืม
บ่ยากดอกคนละเคียงซอยกัน เพราะว่าเขาคั่วมาแล้วสำหรับเฮ็ดซี้นหลอดน่ะบ่ยาก พู้ ได้ขามาพร้อมนะได้ได้ตีน
นี่กระโบราณโลดมันโสนะกระดูกมันนะ
นี่คือกระดูกนะจ๊ะ
เพราะมันบ่ได้ยาก
พู้
อืมนี่กัน น่ะ
ตัวนี้ได้พักบ่
โอ้ หน่อยเนี่ยหัวมันเนี่ย
เลือดมันอีพอเราอยู่บ่
ยัง
เอาอยู่ดอกกระแบ่งครึ่ง
ตีมันพยายามเอาหรอกนี่
เอาลงเลย
เอาไว้เฮ็ดเอาได้แกงขี้เหล็ก
เออ
อามาเอาถ้วยไม่ค่อยไปพอจะแบ่งแกถ้วยจะเอาคาทงยางนะเหี้ย มันจะงาม
ว้าดโถ พูดละหาร้อยได้นี่ ลายเด้นี่นะเนาะ
โอ้ย
ผู้
ธรรมดาธรรมดา
ก็โอเคพอเอาอยู่
อืม
ปกติสินหาร้อยนะกระดูกและสามสี่อันสินสองตอน
อืม
เลือกทำแม่บัดนี้ให้เจ้าเลือก
จะสิเอาตัวใด
เอาลงแล้ว เสียสละให้
แม่น <laughs> มันกินอิ่มแล้วมันเท่าตาว่า เอาตัวใดดีวะ เลือกแล้วพี่น้องสวรรค์เอาขางเทิง ความจริงก็ซ้ำกันหั่นแหละเนาะ
โอ้มันก็บ่รุบ่เรื่องกันดอก
หามันก็มีลีลาจักหน่อยเดี๋ยวทำท่าเลือกก่อน <laughs>
ยันสึกตัวโบราณบ่
จากแทนปั่นนะซ้ำกันโอ้ตับครึ่งหนึ่งอยู่ทั้งลุมพู
ตับมันก็บักหลาย
เนาะปิ้งแซ่บ
ซอยจุ ผักบ่กินดอก ผักซุปไปกิน เรียบร้อย
เบิดแล้วเอาแม่เพีย
นี่
ทีเด็ดอยู่ในนั้นแล้วก็ยังเลือด
โพน บ่แม่นสองโลบ่นี่นะ
กะไอ้ฉันเนาะ กระดูกกระเดี่ยวอีกแม่นสามโลผมบ่
อยากสามโลพุ่นได้นี่นะบ่ได้น้อยๆเด้อ
ห้าร้อยก็โอเคนะได้เต็มกระต้าเฮ้ยเนาะ
ใครก่อนเขาเจ้าขาขายเด้
ห้าร้อยเต็มตาเลยจ้ะทุกคน
เขาเจ้าขาขายบ่ได้สักนิด
ปานกันไปที่เหี่ยมห้อยเดี๋ยวสู้กันสิได้แยกยากเมื่อไรเดี๋ยวนี้พี่น้อง นี่ อันนี้คือซีนห้าร้อยบาทนะจ๊ะเนื้อวัว นี่ อันนี้ของสวรรค์
เฮ็ดแห้ง
บาทนี้พายาเคตอะไรกันแล้วแต่ไผแต่มันเนาะตามอำเภอใจเลยเฮ็ดกินตามใจมัก
หวานแห้งไว้ แม่นบ่ได้น้อยเลยพี่น้องบ่ได้หลาย
เนาะ บ่แป๊บแล้วก็สิเอาเมื่อซกเหล็กกับพอแล้ว
เอ้ย ยาก ซอยจุ ซอยซุกนะพี่น้องยาก
<laughs>
ย่าง
เนาะ
แล้วก็มาซอย
ซอยคาเคียงเลย
แก้ว
ซอยคาเตาเลยเนาะแซ่บสำหรับคนมักแต่ว่ามาฮอดนี้สิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ ลาแล้วสบายดีเด้
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
อ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะฝากเบิ่งโฆษณาให้นำในเด้อเนาะทีมมาแต่เอาสินในท่านได้กินข้าวเช้าได้นี่นะ ไปเมื่อ
ถ้าได้กิน
พ่อแม่สิคล้องแล้วแล้ว